สัจจะอธิษฐาน นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย ลูกขออาราธนาบารมีหลวงปู่ดู่มาสถิตอยู่กับตัวลูก ลูกขอยกกายถวายชีวิต ให้หลวงปู่ดูแลทั้งธาตุขันธ์และทุกเรื่องราวในชีวิต ขอหลวงปู่เมตตาใช้รูปนามของลูก เป็นเครื่องผ่านกำลังของหลวงปู่อย่างไม่มีประมาณ เสมือนหนึ่งหลวงปู่มาแผ่ด้วยองค์เองแบบอัตโนมัติตลอดเวลา ขอหลวงปู่เมตตารวมบารมีบุญทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยเกิดขึ้นในสามแดนโลกธาตุตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่บารมีรวมของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สมเด็จองค์ปฐมจนถึงบรมมหาจักรพรรดิ บารมีรวมพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์เจ้า พระอรหันตเจ้าโดยทุกๆพระองค์ บารมีรวมของผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดไตรสรณะ และสวดมนต์บทต่างๆ บารมีบุญของผู้ที่ทำความดีทั้งหมด บารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า และบริวาร ลูกขอโมทนาความดีเหล่านั้น และขอหลวงปู่เมตตารวมเชื่อมกระแสบุญนี้ เข้ากับบุญบารมีที่ลูกเคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ เริ่มตั้งแต่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตาอุเบกขา และทักษะบารมี รวมเชื่อมเป็นกระแสเดียวกันเข้ามาบรรจุในกายทวาร มโนทวาร วจีทวารของตัวลูก ให้มีกำลังเป็นเท่าทวีคูณ ครอบวิมานแก้วทรงเครื่องจักรพรรดิให้กับตัวลูก และขอกำลังที่รวมมานี้ จงแผ่ออกไปอย่างไม่มีประมาณ มีอานุภาพแบบสะเทือนไปทั้งสามแดนโลกธาตุ โดยอานิสงส์แห่งกำลังของพระจักรพรรดิ บารมีของหลวงปู่หลวงตา ขอทุกลมหายใจเข้าออก จงเป็นการรวมบุญแผ่บุญแบบอัตโนมัติ ให้กับทุกสิ่งที่ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกาย และที่ใจนึกอธิษฐาน แผ่ไปยังภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ โลกของวิญญาณโอปาปติกะ สัตว์และมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวลที่ยังเวียนว่ายตายเกิด แผ่ไปยังรูปลักษณ์ที่หลวงปู่หลวงตาบริวารสร้างขึ้นและอธิษฐานเอาไว้ แผ่ไปยังรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วสากลโลก ที่มีคนกราบไหว้นับถือบูชา ขอหลวงปู่เมตตาเชื่อมให้เป็นกระแสเดียวกัน ครอบวิมานให้บ้าน อาคาร สถานที่ และที่พักในทุกๆที่ ที่ลูกได้ไปพักพิงอาศัยทำงานและพักผ่อนหลับนอน แผ่ไปยังผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับลูกที่มีสายใยต่อกันทั้งหมด แผ่ไปยังพระสยามพระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษวีรกษัตริย์วีรสตรี ดวงจิตของผู้ที่รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และแผ่นดินไทยทั้งหมด พ่อขุนผาเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระเสื้อเมืองทุกๆจังหวัด พระแม่โพสพพระแม่คงคาพระแม่ธรณี พญาครุฑยักษ์นาคคนทันลับแลรักศพกุมพันพร้อมบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบทนักบวช ผู้นำศาสนาทุกศาสนาทั่วโลก แผ่ไปยังดินแดนสุวรรณภูมิ 12 ปันนา ผู้ที่มีพระคุณต่อกองทุนพรหมปัญโยวัดถ้ำเมืองนะและสาขาทั้งหมด ผู้ที่มีพระคุณต่อตัวลูกทั้งหมด แผ่ไปยังผู้ที่ต้องการกำลังอธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไป เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวลทุกผู้ทุกตนทุกรูปทุกนาม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งของผู้ที่เจ็บป่วยและทุกข์ร้อนใจ ทั้งของตัวลูกและผู้คนทั้งหมด ทั้งที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ดี ขอหลวงปู่เมตตาแนะนำให้ได้รู้จักกัน และขอผาดแสงบารมีบุญอันนี้ ไปยังเหล่าเทวดาที่อยู่รอบๆตัวของเจ้ากรรมนายเวรที่ยังไม่ได้รู้จักแสงบุญ ขอเหล่าเทวดาช่วยน้อมนำส่งแสงบุญอันแสนสว่างและเย็นสบายของหลวงปู่ ไปยังเหล่าคุณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อดึงน้อมพวกเขาเข้ามา จากนั้นขอหลวงปู่แสดงให้เขาเห็นเส้นทางสายใยกรรม ที่มาที่ไปของการเป็นดวงจิตคิดอาฆาตแค้น และผลของการก่อกรรมทำความเดือดร้อนใจกลั่นแกล้งผู้คน จากนั้นให้เขาน้อมเข้ามารับบารมีบุญของหลวงปู่ เพื่อตัดสายใยกรรม และเลิกแล้วต่อกันณบัดนี้ ลูกขอยกหนี้เวรอโหสิกรรมให้กับลูกหนี้เวรของลูกทั้งหมด ใครที่เคยล่วงเกินทำให้เจ็บช้ำไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจ ก็ขอเลิกแล้วต่อกันอย่างไม่มีเงื่อนไข แม้เพียงแวบเดียวที่ลูกคิดเลิกรา คิดเลิกแค้นชิงชัง แม้กระทั่งแค่ในตอนที่อธิษฐาน หรือตอนที่สวดมนต์หากมีดวงจิตช่วงใดที่ลืมนึกถึงความโกรธแค้นได้ขอเป็นอานิสงส์ส่งย้อนกลับไปให้กับเหล่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คิดที่จะเลิกแล้ว และละเวรต่อกันด้วย ขอท่านทั้งหลายทุกภพทุกภูมิ ทุกรูปทุกนาม จงเลือกตัดเวรแล้วมาต่อบุญไปด้วยกัน มาเอาบุญมาโมทนาบุญมาสวดมนต์ด้วยกันตลอดชีวิต เอาบุญไปเอาความคล่องตัวมา แม้เพียงแวบเดียวที่รูปใดนามใด คิดถึงพระ คิดถึงจักรพรรดิ คิดถึงไตรสรณะ ก็ขอให้ได้รับแสงบารมีบุญนี้เพื่อนำไปเป็นประโยชน์ได้ตลอดเวลา ขอหลวงปู่ครอบวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งดวงวิญญาณ ปรับภูมิที่หยาบให้ละเอียด และหากท่านทั้งหลายได้รับแสงบุญนี้และมีกำลังแล้ว ขอจงกลับมาเกื้อกูลหรือไปตามญาติที่มีกำลัง ให้กลับมาเกื้อกูลอุปถัมภ์กันให้เกิดความคล่องตัวโดยพลัน จากสัจจะความจริงที่ลูกหมั่นสวดมนต์บันทึกบุญตามคำสอนของหลวงตาม้าในทุกๆวัน รักศรัทธาเชื่อมั่นต่อหลวงปู่หลวงตา เลื่อมใสในคำสอนของหลวงตาม้าในเรื่องของการฝึกใจให้ห่างทุกข์ ห่างคลื่นแย่ มีจิตติดพระและต่อคลื่นบุญ หมั่นทรงอารมณ์บุญเพื่อใช้ฝึกใจในการเวียนว่ายตายเกิดอย่างสุดหัวใจ หมั่นสร้างสะสมบารมีโดยอาศัยบารมีของหลวงปู่หลวงตามาสร้างบารมีของตัวลูกเอง หมั่นสวดจักรพรรดิรวมกำลังกับเพื่อนๆใน TikTok ทุกๆวัน ขอสัจจะความจริงนี้มาส่งเป็นกำลังให้กับคำอธิษฐาน ขอให้หลวงตามีธาตุขันธ์สุขภาพกายใจที่แข็งแรง สดชื่นสดใส มีทรัพย์ปัจจัยเอาไว้เผยแพร่บทสวดจักรพรรดิอย่างไม่มีประมาณ ขอให้ลูกมีชีวิตที่ราบรื่นแข็งแรงรุ่งโรจน์ในทุกๆด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพ ขอหลวงปู่ดูแลชีวิตของลูกให้สวยงาม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เข้ามาติดตามมาสวดจักรพรรดิเป็นเพื่อนกันกับลูกในทุกๆแพลตฟอร์ม ขอความสุขสดชื่นสดใสเบิกบานแข็งแรงทั้งกายและใจ จงบังเกิดขึ้นแก่ตัวลูก ให้เปี่ยมไปด้วยทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน ความขัดข้องความไม่มีใดๆ อย่าได้บังเกิดขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม ขอกายของลูกจงเป็นที่รักแก่ผู้ที่พบเห็นทั้งมนุษย์สัตว์และวิญญาณทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ใครเห็นลูกก็เหมือนได้เห็นหลวงปู่หลวงตาเห็นพระจักรพรรดิ ใครเห็นพระจักรพรรดิหลวงปู่หลวงตาก็เหมือนได้เห็นลูก ขอใจของลูกจงเป็นทิพย์ รับรู้ทุกอย่างที่เข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายตามสภาพของความเป็นจริง รู้เห็นอดีตปัจจุบันไปอนาคต เพื่อเป็นประโยชน์ในการแผ่ มีใจเปี่ยมรัก ละมุนละไมละเมียดอยู่ในคลื่นกระแสพุทธพรหมปัญโย เพื่อให้ทรงอานุภาพในการเป็นเครื่องผ่านกำลังของหลวงปู่ดู่ได้ตลอดเวลา หากใจเบา สบาย หรือแม้แต่นึกถึงหลวงปู่เมื่อไหร่ ขอหลวงปู่จัดการใช้รูปนามของลูก ผ่านกำลังบารมีรวมแล้วแผ่แบบอัตโนมัติ ขอหลวงปู่เมตตามาอบรมสั่งสอนชี้แนะในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด และหนทางการสร้างบารมีให้กับตัวลูกจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน ขอวาจาของลูกจงศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดสิ่งใดแล้วทำให้คนใจฟูก็ขอให้เป็นจริงไปตามนั้น เอื้อนเอ่ยธรรมะของหลวงปู่หลวงตาได้อย่างไม่บิดเบี้ยวเลี้ยวผิดทาง มีซุ้มเสียงไพเราะเสนาะหูน่าฟัง ใครเห็นลูกลูกเห็นใคร ใครคิดถึงลูกลูกคิดถึงใคร ใครได้ยินเสียงลูก ลูกได้ยินเสียงใคร ใครพูดถึงลูก ลูกพูดถึงใคร ใครฝันถึงลูก ลูกฝันถึงใคร ใครมาสวดมนต์กับลูก ลูกได้สวดมนต์พร้อมๆกับใคร ก็ขอให้เขาโชคดีมีความสุข สำเร็จในสิ่งที่อธิษฐาน หากมีโชคอยู่แล้วก็ขอให้มียิ่งยิ่งขึ้นไป มีทุกข์หนักก็ขอให้จงเบา มีทุกข์เบาก็ขอให้จงหาย ได้พบ ได้เห็น ได้พูดถึง คิดถึงกันเมื่อใด ขอรูปนามของลูกจงเป็นบ่อเกิดแห่งกำลังของพระมหาจักรพรรดิ กำลังบารมีรวมของหลวงปู่หลวงตา ก่อให้เกิดเป็นคลื่นกระแสพลังงานของความอุ่นใจ สบายใจ เย็นใจ เบาใจ และกำลังใจที่ดี ขอความโชคดีอย่างไม่มีประมาณ จงบังเกิดขึ้นแก่ตัวเพื่อนๆของลูกที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายทุกๆคนโดยพลัน ขอหลวงปู่เมตตามาดูแลธาตุขันธ์ อบรมสั่งสอนชี้แนะแนวทาง ดูแลชีวิตของลูกทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดการเวียนว่ายตายเกิด จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน เสกปิ๊งปิ๊งให้สัจจะอธิษฐานของลูกสำเร็จสัมฤทธิ์ผลเป็นจริงในเร็ววันแบบฉับพลันทันใจทุกประการด้วยเจ้าค่ะ ลูกจะหมั่นรักษาอารมณ์ให้ดี ทรงอารมณ์บุญเพื่อสร้างรูปนามที่เป็นเครื่องผ่านกำลังของหลวงปู่ ให้ทรงอานุภาพเพื่อเป็นประโยชน์ในทุกๆวัน หลวงปู่เจ้าคะ ถ้าพวกลูกน่ารักอารมณ์ดีเมื่อไหร่ เป็นก่อการดีเรนเจอร์แฮปปี้มีเด็กดีของหลวงปู่ เป็นมดงานที่น่ารัก ขอหลวงปู่เมตตาส่งกำลังมาทำให้พวกลูกสำเร็จสมหวัง จะได้มีหัวจิตหัวใจที่ชุ่มชื้น แล้วน้อมบุญแผ่บุญทำงานให้หลวงปู่หลวงตาอย่างเต็มกำลัง ถ้าชีวิตติดขัดและมีอุปสรรค ก็อาจจะน้อมบุญได้ไม่เต็มที่ พวกเรามาทำงานกันเป็นทีม หลวงปู่เสกปิ๊งปิ๊ง อวยชัยอวยพรให้พวกหนู และหนูจะหมั่นทำงานถวายหลวงปู่หลวงตาในทุกๆวันเลยเจ้าค่ะ พุทธัง อธิษฐามิ ธัมมัง อธิษฐามิ สังฆัง อธิษฐามิ